Horajarnchannel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญ9มงคลโหราศาสตร์อินโดจีน ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีมังกรดูดวงช่วงตรุษจีน 2567 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม 67 ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรักตัวเลขโชค และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาวราศีมังกร ชาวมังกรนั้น มักจะใช้คำพูดที่มีความหนักแน่นทรงพลัง คิดก่อนพูด และมักชอบพูดในเรื่องของสังคม ในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ตัวเองตัวคุณนั้นคลุกคลีอยู่เป็นประจำอีกด้วย ด้วยคุณมองว่าสิ่งที่คุณคลุกคลีอยู่นั้น แม้ว่าคุณจะพูดเท่าไหร่ คุณก็ไม่รู้สึกเบื่อ และคุณรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่พูดถึงประเด็นนี้อีกด้วย มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของจิตใจ จิตใจของชาวมังกรนั้นนะครับ มักจะเป็นแบบคิดถึงแต่เรื่องของครอบครัวของคุณ รัก และศรัทธาในครอบครัวของตัวเอง รักคุณพ่อรักคุณแม่เรียกได้ว่ามีความทรงจำมีความฝังใจในสิ่งที่ดีๆในอดีตที่ผ่านมา รวมถึงสภาวะจิตใจของคุณนั้นครับ มักจะอ่อนไหวไปตามสภาวะแวดล้อม หรือบ้านที่คุณอยู่อาศัยอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของพรสวรรค์และความสามารถพิเศษของชาวมังกร สิ่งที่ชาวมังกรทำได้ดีมากๆ ก็คือเรื่องของสังคมที่คุณอยู่ บ้านที่คุณอยู่อาศัยนั้นนะครับ คุณเข้าใจในทุกประเด็น คุณเอาใจใส่ในเรื่องของผลประโยชน์ทุกอย่างของตัวคุณเองและคนรอบข้างเป็นอย่างดีเรียกได้ว่าคุณ take care คนรอบข้างได้ดีมากๆ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณหรือพ่อแม่พี่น้องของคุณเรียกว่าคุณทำมันได้อย่างดีแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยอีกด้วย ในมุมถัดไปในเรื่องของการเงิน ชาวมังกรนั้น ด้วยการที่คุณเป็นคนที่รักครอบครัวมาก และรักองค์กร หรือรักสมาชิกของธุรกิจหรือของสภาวะแวดล้อมที่คุณดำรงอยู่อย่างดี ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในหน้าที่การงานก็แล้วแต่เนี่ย คุณมักจะใช้คำว่าเหมาะสม หน้าที่และความรักความเห็นใจเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของรายได้อีกด้วย อย่างเช่นว่าหากในกรณีที่คุณมีหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ธุรกิจของครอบครัวของคุณ หรือผลประโยชน์ธุรกิจของงานที่คุณได้รับมอบหมายมานั้น คุณบางครั้งเนี่ยคุณจะเก็บส่วนแบ่งรายได้เนี่ยคุณก็จะดูว่าศักยภาพของผู้แทนการค้าของคุณ พร้อมให้รายได้ของคุณหรือเปล่า คุณก็จะมีการพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับ บางรายคุณอาจจะเก็บค่าใช้จ่ายถูกกว่าปกติ แต่ว่าบางรายเนี่ยคุณก็อาจจะเก็บค่าใช้จ่ายแบบเต็มจำนวน ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับว่า ตัวแทนการค้าที่ดีกว่าคุณนั้นนะครับ มีปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่า หากคุณเห็นว่าพวกเขาเดือดร้อน และยังไม่พร้อมในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายให้กับคุณ คุณก็อาจจะยืดระยะเวลาออกไปนะครับ หรือชดเชยด้วยการให้ผลประโยชน์บางอย่างนะครับ อย่างเช่นว่าคุณอาจจะช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้ เช่นช่วยประชาสัมพันธ์ร้านเขาให้เป็นที่รู้จัก กับคนหมู่มากมากยิ่งขึ้น หรือคอยแนะนำว่าสินค้าหรือบริการของเขานั้น ยังมีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง ซึ่งบางครั้งความปรารถนาดีของคุณ ต่อกลุ่มผู้ค้าของคุณมันก็ไม่ถึงให้ดี เพียงแต่ว่าบางครั้งกลุ่มผู้ค้าของคุณก็ไม่เห็นความปรารถนาดีของคุณซะเลยนะครับ เรื่องอย่างนี้ถือว่าคุณก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าคุณมองว่าคุณทำดีสุดแล้วนั่นเอง แต่ถ้าว่าในเรื่องของการเงินนั้นนะครับ จิตส่วนหนึ่งอยากช่วย แต่เรื่องของหน้าที่และความรับผิดชอบมันก็ต้องมีเช่นกัน ฉะนั้นคุณก็ต้องพยายามที่จะ สร้างความลงตัวให้ได้นะครับ กับหน้าที่การงานและในเรื่องของจิตที่อยากช่วยเหลือคนรอบข้างนั่นเอง ซึ่งในเรื่องของเงินสดในมือคุณนั้นนะครับ ชาวมังกรมีเงินสดในมือที่โอเค อยู่ในระดับที่คุณจัดสรรมันได้ดีนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยคุณมักจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของ เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน หรือ เอาไว้ใช้จ่าย ในเรื่องของแผนสำรอง แต่รายได้หลักๆนั้นนะครับ คุณมักจะใช้จ่ายไปกับคนในครอบครัวของคุณ หรือคนที่คุณรักและห่วงใยนั่นเอง แน่นอนว่ารายได้ช่วงนี้ของคุณถือว่าก้าวกระโดดขึ้นมาหลายเท่าตัวเชียวนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ากระแสในเรื่องของการค้าที่คุณทำอยู่นั้น ยังอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นนะครับ และเป็นช่วงเวลาที่สินค้าของคุณขายดีอีกด้วย แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวมังกรเป็นอย่างไรล่ะ คำตอบก็คือ ชาวมังกรนั้นหวังว่าผลประโยชน์ทางการเงินต่างๆเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ดีมากยิ่งขึ้น เป็นบวกมากยิ่งขึ้น เพื่อให้กลุ่มสมาชิกของคุณ หรือองค์กรของคุณ บริษัทของคุณ ธุรกิจของคุณนั้น มีความมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงาน แน่นอนว่าในช่วงนี้การงานของชาวมังกรนั้น ถือว่าเป็นช่วงที่ประสบความสำเร็จสูงสุด การงานของคุณถือว่ามีโชคมากๆ ซึ่งคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะครับ จากการทำงานมาทั้งปีอีกด้วยเรียกว่าเป็นช่วงการงานออกดอกผล คุณอาจจะได้โบนัสนะครับ หรือ ได้ความเจริญรุ่งเรืองของการงานเนี่ยที่มันสูงแบบก้าวกระโดดนั่นเอง ซึ่งการที่การงานคุณประสบความสำเร็จด้วยดีนั้น เป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่ขี้สงสารและเป็นคนที่ใจบุญใจกุศล หวังดีกับเพื่อนร่วมงานอยู่ตลอดอีกด้วย สิ่งเหล่านี้นะครับจึงเป็นผลบวกนะครับทำให้ชาวลัคนาและราศีมังกร เจริญรุ่งเรืองในด้านของการงานนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของชาวมังกรคืออย่างไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้งานของคุณมีผลประโยชน์มากมาย หลายช่องทางมากกว่านี้ และมีโอกาสที่จะสร้างรายได้มากกว่านี้ ซึ่งคุณหวังว่าหากคุณมีธุรกิจตัวที่1อยู่แล้ว มีธุรกิจเสริมตัวที่2หรือธุรกิจเสริมตัวที่3เนี่ย ยิ่งคุณมีหลายธุรกิจด้วยกันเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะ สร้างงานสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนั่นเอง ความรักความสัมพันธ์แน่นอนว่าชาวมังกรไม่มีปัญหาในจุดนี้ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าชาวมังกรใส่ใจในสมาชิกทุกคน ที่อยู่ในบ้านของคุณที่อยู่ในองค์กรของคุณเป็นอย่างดี และคุณยังเผื่อแผ่ไปกับสัตว์เลี้ยงของคุณอีกด้วยฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่ความรักของชาวมังกรและความสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อนของคุณ จะเป็นไปในแนวทางที่โอเคและไม่มีปัญหานั่นเองแล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบที่ชาวมังกรปรารถนาคืออย่างไรล่ะคำตอบก็คือ คุณไม่อยากให้มีเรื่องเศร้าๆเกิดขึ้นกับ คนรอบข้างของคุณเลย หรือพูดง่ายๆว่าคุณอยากให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างคุณนั้นมีสุขภาพที่ดี หายเจ็บหายป่วย และอยู่กับคุณนานเท่านานนั่นเอง มาดูในมุมภาพลักษณ์ของชาวมังกร พวกเขาคนในสังคมมักจะมองชาวมังกรว่าเป็นคนที่เผื่อแผ่ความรักให้กับเพื่อนฝูง ให้กับลูกน้องคนที่ฐานะต่ำกว่า เรียกได้ว่าชาวมังกรแผ่รัศมีแห่งความอบอุ่นความใจดีไปทั่วนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสและโชคลาภของชาวมังกร โชคลาภของคุณนั้นมักจะเกิดจากการที่คุณเป็นคนที่ถ่อมตัว ประหยัดและมักเห็นประโยชน์ของคนอื่นมากกว่าส่วนตัวอีกด้วย สิ่งเหล่านี้นะครับมันจึงทำให้การงานการเงินรวมถึงความรักของชาวมังกร เป็นไปในแนวทางที่ดีนั่นเอง มาดูในมุมตัวเลขนำโชคกันบ้างดาวเด่นสำหรับชาวลัคนาและราศีมังกรก็คือเลข 4 เลข 3 และเลข 2 นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีมังกรดูดวงช่วงเทศกาลตรุษจีน 3 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม 67 นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ